ท่านธานินทร์ สุภาแสน สดุดี กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณ ขอเรียนเชิญครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
ไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม
และจงรักภักดี
และจงรักภักดี
ต่อสถาบัน
และตอบสนองความต้องการของประชาชน ซึ่งในวันนี้มีส่วนราชการองค์กรสาธารณกุศลชีพ และการดำเนินชีวิต 4. การจำหน่ายสินค้าราคาถูก การมอบเงินและสิ่งของอุปโภคบริโภค ช่วยเหลือผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ยากจน
ของโรงเรียนชุมชนบ้านสาแห่งนี้ แต่ผมต้องขอขอบคุณทางท่านนายอำเภอแจ้ห่ม ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่ได้จัดเตรียมสถานที่ให้การต้อนรับไว้เป็นอย่างดียิ่ง และขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนหัวหน้าหน่วยงาน
ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง วันนี้ได้มอบให้กับผู้ที่ด้อยโอกาส
ยืนเลยครับ ยืนมายืนเลยครับ ยืนเข้าแถว ยืนเข้าแถวเลยครับ ยืนตัวแทนที่มอบ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เอามา 10 คนก่อนแม่ ก่อยมาแล้วแม่เน่า บ่ต้องฮีบครับ
หนักเน่อแม่เน่อ แม่อุ้มเน่อ ตุ้มเลยเน่อ หนักหนา
สำหรับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางนะครับ ท่านอินทิรา สุภา โดยท่านผู้ว่า ท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านแป้นนะครับ ผู้ใหญ่ประทวน ผู้มอบมาเลยครับ เพราะว่าราษฎรที่เราได้คัดเลือกมา ก็รู้จักกันอยู่นะครับเนาะ ว่าใผได้นะครับ 100 ถุงก็บ้านละ 10 คนนะครับ ปาง และหน่วยงานส่วนราชการต่างๆ นะครับ ก็จะได้ไปตรวจเยี่ยมงานบริการของส่วนราชการ หน่วยงาน ครับ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้บริหารองค์กร อาจจะเป็นอุปกรณ์การศึกษาสมัยใหม่ๆ จากกศน.จังหวัดลำปางนะครับวันนี้ ภาษีรถ ครับสำหรับ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ครับที่ว่าดินนี้ปานกลาง
เยี่ยมชมบูธของหน่วยงานราชการบ้าน ผู้บริหารองค์กรปกครองต่างๆนะครับ และ โรงเรียนชุมชนบ้านสาครับขอเรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านครับได้หน้า คุณหมอว่าไผเมื่อยใครกันหมองอม เชิญนะครับ
เบอร์หนึ่งยอดนิยม เบอร์หนึ่งใหญ่
เออดอดีนะปลูกไว้เยอะๆนะ จะได้ขายเป็ด เลี้ยงที่ไหนเป็ด ที่บ้าน เลี้ยงดีไหมดี